มันมีมันกี่ชนิดวะเพื่อน
สองชนิด
มันชนิดที่หนึ่ง
อะไรอย่างนี้
เอาดิ อะไรนะ มันมีมันกี่ชนิด
สองชนิด
มันชนิดที่หนึ่ง มึงไม่เล่นนะ มึงถามกูบ้างดิเหี้ยมึงไม่โทรให้กูบ้างอะ
กูว่า
เอาไหม record
มึง ลงมา landing มาแต่ตัวหัวยังไม่มา
มันชนิดที่หนึ่งยังไม่มา
ยังไม่มามันชนิดที่สอง
มันยกล่องต้องโดนแทงได้ เนี่ยกูรอเล่นอยู่
ไฮไฮวันนี้นะคะเรามากางเต็นท์ที่ไหนคะ
สวนผึ้ง
<laughs> ไร่ลุงชาตรีนะคะ ก็มีสมาชิกวันนี้เกือบ 20 คนนะคะ เข้ามาไกลมากพอสมควรแล้วก็ การมาจญภัยครั้งนี้คือถังน้ำมันขึ้นแล้วนะคะเราก็มาลุ้นกันค่ะกับว่าเราจะกลับได้หรือเปล่า อันนี้คือของ2คันนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่มากางเต็นท์แบบชิวๆค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปขนของไปที่ร้านก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลานที่เหลือของเราขนาด เราออกมาเช้าแต่ว่าที่เต็มแล้วนะคะ ส่วนด้านล่างริมน้ำก็คือมีคนจองหมดแล้ว
เดินเป็นไข่นะ เอาเดี๋ยวมาใกล้
ก็ต่อเนาะ
อะไรคะ
จะหยุดทรงเดี๋ยวชน
คิดว่าจะเล่นน้ำไหม
ไม่เล่นหนาว
แต่โอ้โหไหนๆก็มาแล้วคือเข้ามาไกลแล้วมาจากกุยบุรี จะไม่เล่นน้ำก็คือไม่ถึงนะ
ไม่เป็นไร
คือว่าอยากถ่ายรูปตรงชิงช้า
จริง
จริง
มันต้องเล่นน้ำมันถึงจะถ่ายได้
อะไรนะ
คนเยอะเกินก็ไม่ดี
ใช่ที่เรามาวันนี้นะคะมืดเว้ยเป็นวันหยุดแล้วแบบว่า มาถึงประมาณ
พี่ฝนโทรมา
ฮะ
พี่ฝนโทรมา
ฮัลโหล ยังไม่ได้บอกอะไรเลย เมื่อกี้ยังพูดไม่จบวันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมคะแล้วมาถึงประมาณ5 โมงเช้าอ่ะ รถเยอะคนเยอะมากคือลานตรงริมน้ำคือเต็มหมดเลยได้แค่เพียงตรงหญ้าตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่เป็นส่วนตัวเลยเล่นน้ำหรืออะไรก็ไม่ได้เลยเพราะว่าข้างล่างคือคนเยอะมากนะคะ แต่ว่าบรรยากาศดี เต็ม10ให้
6
แล้วอีก4อ่ะ
คนเยอะ ฝนจะตก
อีก2
อึดอัด
อีก1
ไกลมาก
<laughs> ไกลจริง ที่นี่เขามีให้เช่าหมดทุกอย่างเลยนะคะ อย่างเราก็ไปเช่าไอ้ที่ว่าผูเต็นท์อะ <laughs> ลองเต็นท์อะ50 บาท แล้วก็เช่าเตาถ่าน100 บาท ที่จองไว้อะค่ะ มีจองทาร์ปด้วยค่ะ
เดี๋ยวน้องไปตามให้โอเคค่ะ ตอนนี้น้องกำลังแป๊บนึงยังไม่ลืมจ้ะเดี๋ยวเร่ง
ได้ <laughs> นึกว่าลืม
เดี๋ยวลูกค้าอยู่ตรงไหน
เนี่ยค่ะ ตรงสนามหญ้าเนี่ยค่ะ
อ๋อสนามหญ้าคุณฝนนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณฝน ได้ค่ะเดี๋ยวให้น้องเดินไปให้เลย
โอเคค่ะ เรา ต้องก้มอย่างนี้หรือเปล่าอะ
ไม่ต้อง
เธอชอบไทยหัวเขาขาดอ่ะ
ไม่คาด
มันอย่างนี้ เราจองเท้าไว้อีกหนึ่งเรียกหนึ่งอะไร
หนึ่งอัน
หนึ่งอันนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบมีแสงแดดลงมา แต่เขาไปกางให้
ไหนแดดวะ ฝนจะตกอยู่
ไปนั่งที่นู่นพี่ชักไหม เดี๋ยวเราจะไปนั่งสมาคมขี้เมาของเรานะคะเดี๋ยวไปเอาเก้าอี้ก่อน เธอไปรอนู่นไหม ไม่ค่อยนู่นอย่างนี้ก็ได้
คือหมดวะ
หมด ไป สู้
สู้
จ๋า
ระวังทางนะน้อง เฮ้ยขอดูหน่อย ไม่ดู ถ่ายคลิป น้อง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 ถ่ายตรงนี้น้อง น้องมีกล้องว่ะ ฮะ อ่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายบินให้ อ่ะ ออกดิ ว้า
Morning อรุณสวัสดิ์นะคะ เราก็ตื่นแล้วตอนนี้เป็นเวลา 6:33แต่มันยังมืดอยู่เลย เมื่อคืนอากาศดีมากนะคะ แล้วก็มีฝนตกด้วย รู้สึกได้ไหม <laughs> มีฝนตกด้วยนะคะ ดีที่ ตกไม่หนัก ถ้าตกหนักปุ๊บเต็นท์อาจจะไปแหละ ก็เลยตื่นเช้ามาไปหาดูน้ำจะถ่ายน้ำมาให้ดูนะคะ นู่นฝั่งนี้ ค่าบริการคนละเท่าไหร่คะ
100ครับ ใช่ปะ
100 บาทเหรอคะ
ครับ
ค่าบริการคนละ100 บาทค่ะ แล้วก็มีทุกอย่างให้เช่าสะดวกสบายมากค่ะ
ตาเขาบวมเลย
ฮะ
ตาเขาบวมเลย
<laughs> เสียงหัวเราะนั้น
เร็วแล้วมัน รอน้ำรอน้ำของน้ำได้แล้วยังไม่ได้เติมไม่เติมไม่ได้แล้วเดือนแล้ว
แต่หลังจากนั้นมาแม่เป็นผู้หญิงอ่อนโยนแล้วนะ
เฮ้ยอย่านะ นั่งไม่ล้าง
ไอ้นั่นก็ทำให้วะเนี่ย
มัน
หน้าตา
เออพูดอย่างนี้ไม่ได้ไง
ทำไมต้องหงุดหงิดใจด้วยอ่ะ
น่าเบื่อ เออ
เออพูดแค่นี้ต้องหงุดหงิด
ก็ไปคนละคันไปเลย ต่อยมันต่อยไปละ
ขอได้ไหมเข็มขัดกูอะ
ไม่ได้ ไม่ได้
จริงๆอ่ะแคมปิ้งอ่ะไปแบบชิลๆธรรมดาก็ได้นะ ไม่ต้องพกอะไรเยอะแยะขนาดนี้เลยอ่ะ2 คันนะแม่ สำหรับเก็บกระเป๋า EP หน้านะคะ เราจะไปตั้งแคมป์หรือเราจะไปผจญภัยอะไรที่ไหนนะคะ ฝากติดตามช่องเก็บกระเป๋าด้วยนะคะสำหรับทริปนี้
เหนื่อย
<laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บุยบุย